แฟนป้าไปไหน โอ้ย ไม่ได้ทำวิดีโอมานานมาก มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง
Syruping.
<laughs> ก็เลยทำอีก วันนี้มีของใหม่มาโชว์ตามฤดูกาลเดือนเมษา
Better.
การเก็บน้ำเมเปิลไซรัป เราจะมาสาธิตการทำเมเปิลไซรัป อันนี้ต้นเมเปิลนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่ต้นเมเปิล ก็มาเก็บ อู้ ก็มาเก็บเมเปิล เหมือนเก็บน้ำยางเลย เนาะ
ใช่
เหมือน เหมือนเก็บน้ำยางที่ประเทศไทยอ่ะ
It's sap. Yeah, that's what you'd call the.
Sap, yeah, sap.
เออ เก็บ เหมือนเก็บน้ำยางที่ประเทศไทย เมื่อเช้าหิมะตกนะเพื่อนๆ
Uh, come, watch it come out the tree. Film it.
อ้อ
Come right out the tree. Yeah.
แล้วบอกว่า
That's the sap running.
เบิ่งติล่ะ มันไหลออกมาจากต้นไม้นะ
Tastes like sugar.
เพิ่นเอาอีหยังเข้าไปเจาะบุไหนลองชิมนะเพื่อนๆ
Mmm. Like sweet.
อืม อืม
Look,
กะ
right out of the tree. Fill the bucket.
yeah กะบ่บ่ค่อยหวานปานใดเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าพอไปต้มปุ๊บมันหวานไหม
Mmm, good.
หวาน หวานหอมอ่ะ เออเออมันก็ทรงหวานอยู่หน่อยนึง ไม่เหมือนน้ำเปล่าเท่าไหร่
We'll go to the next tree.
<laughs> เราก็มักซันเดย์ปูอ่ะ ถ่ายวิดีโออ่ะปู <laughs> แล้วมัก โอ้ ลืมเล่าให้ฟังว่าบ้านเพิ่นก็มีหลายเนาะ อ่า หลายถัง เบิ่งชุดเก็บ อันนี้เพิ่น หนาวนะเพื่อนๆ เห็นอย่างนี้ ที่แบบไม่ค่อยมีหิมะนี่ไม่หนาวนะเนี่ยยังหนาวอยู่ เมื่อเช้านี้หิมะตก ลูกก็บ่สบาย แล่นออกมาบ่ทัน แล่นออกมาถ่ายหิมะบ่ทัน
Down to the, uh,
เบิ่งหกสิบกว่าแล้ว แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ ไป ตามเราต่อไป แข็งแรงมาก ปู่แข็งแรงมาก โอ้ย ไม่ได้เจอกันนาน เว้าบ่ถูกเลย ไม่รู้จะโม้อะไรเลย
This is what we make the maple syrup in, this.
อืม แล้วบอ กว่า
We'll boil it. Tomorrow we boil.
อ๋อ แล้วบอกว่ามื้ออื่นเดี๋ยวมาต้มกัน มื้อนี้เก็บก่อนซั่นแล้วว่า เก็บก่อน อันนี้ที่เหยียบนะเพื่อนๆ ตะกี้บ้านเราอะ Before you used to have maple farm
A really, really big one, yes.
big one เอ อ
Yeah, this is just a small one now, but
เออ
uh, tomorrow we'll boil it. We uh, let a fire and the steam comes up. And, but uh, very simple. Just
โอเค
it follows all the way around the sugar.
อือฮึ
And we'll go get the rest of the.
อืมแล้วอันตะกี้ตอนลูกๆเป็นเด็กน้อยแล้วมีฟาร์มแบบเขาเอิ้นบ้านเราก็เป็นฟาร์มอยู่แล้วนะเขาเอิ้นฟาร์มเมเปิลนะฟาร์มเมเปิลไซรัปใหญ่หลายส่วนแบบว่าก็แล้วก็อย่าเฮ็ดขายส่งเลาะหนีอหย่างสิล่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักเมเปิลไซรัปเนาะไปหาเบิ่งเด้ออยู่ว่าช็อปประเทศไทยน่ะแพงกันเด้พี่น้อง น้ำหวานซื่อๆน่ะหลายร้อยขวดน้อยๆอะเขาเอามากินกับแพนคงแพนเค้กเนี่ยโอ้ยมิสดีนไม่สบาย ยายเลยบอกกูว่าแล้ว <laughs> ยายเลยบอกว่ากูว่าแล้วนะดีนนี่ใส่อยู่ประมาณสี่ชั้น <laughs> น่าจะไม่อยู่ น่าจะมือแข็ง มือแม่ยังแข็งเลยลูก โอ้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 หนาวใช่ไหมลูกอืไม่เคยเจอความหนาวเหรอฮะเจอก็ โอ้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 ซบพ่อซบพ่อ
Please get shoes it down.
แล้วก็มีหลายต้น อันนี้คือสภาพบ้านตอนที่ไม่มีต้นไม้แล้ว เคยมาตอนเดือนธันวาอุ้ยงามงาม อยากจะอินเสิร์ตภาพให้ดู เดี๋ยวไม่รู้จะหา อุ้ยระวังนะ ไม่รู้จะหาเจอป่ะ อ่า ไปเก็บอีก มีหลายต้นนะ เพื่อนๆ มีลำธงลำธาร
Okay.
That comes out of the.
<laughs> ท่าประจำแล้ว ท่าประจำพ่อปู่ มีลำธารนะเพื่อนๆ ลำธารน้อย ลำธารหิมะ หิมะละลาย นี่ ไหลลงไป บ้าน
There's our step.
Uh, I tell you, that takes forty gallons to make one gallon of syrup.
Forty
forty gallons.
Forty แกลลอนเหรอ
Yeah. Yeah, forty gallons of sap.
Make one
เออ
One gallon of syrup.
gallon of maple syrup.
แล้วบอกว่าอันนี้ประมาณสี่สิบแกลลอนพอไปต้มแล้วจะได้น้ำเมเปิ้ลหนึ่งแกลลอนสัมพอสัมพอมันถึงแพง เนาะเขาขายแพงฮะ
Wow, full bucket again too. Crazy. Have a, <laughs> have a good boil tomorrow.
เออ <laughs>
Look at this one just coming out. Crazy.
Yeah.
เออ
You can boil them tomorrow.
Yeah, 'cause it's gonna rain the next three days. Get really warm. I'm gonna boil tomorrow morning, and then uh, it's gonna rain, but this comes right out of the tree. Yeah.
Yes. <laughs> โชว์โชว์โชว์ <laughs> Yes.
Really good. Dean, you wanna try some?
<laughs> เทออกมาน้ำก็จะเป็นฟองๆ นิดๆเลยเพื่อน
No, I too quick to get there.
ๆ อ่ะ
I can kind of get them
อืม
Yeah, I forgot to bring a cup. I'll just do it with my hand, my finger.
Good, huh? Good?
นี่บอกอะไรวะ เอาอีก
More, <laughs> yes.
<laughs> นี่บอกเอาอีก เอาอีก เอาอีก เออ อร่อยดี เออ เออ เปล่าไม่ได้บอกว่าเอาอีก บอกอะไรน่ะ
I'll bring a cup out tomorrow.
You want to put it right there? You can have it. You can pick it right off the tree. That's the, uh, the arch. Uh, the syrup's heating up. Fire starting.
You see
อืม
the fire in there.
It's still, uh, still has to boil for a while, but so the sap goes up there, and then it'll come out here,
อืม อืม
and then it'll take it off here.
เอา เอาน้ำใส่อันนี้
This is called a, a preheater. This is the, the, so the sap is a little warm when it hits here, so the fire stays strong.
น้ำใส่นี้ มันก็จะไหลมานี่ แล้วมันก็จะต้มต้มต้มแล้วก็จะไปนู่นเหรอตุด
Mm.
อืม โอเค
And you you finish the boil inside.
Inside, yeah.
อืม แล้วก็ไปต้มอีกข้างใน บอย
Have you seen my blue fleece, Dad?
I don't. Uh.
Wait, the fire going now, but it's my lost fleece. I can't find the wind.
Oh, you can see the end of the fire.
Wow. Smells good. Smells like maple syrup.
You can smell. Pretty crazy. It comes out of the tree being taking a little money. Going out of it.
Okay.
Yeah, ping pong's a great game. I think the bottle are good. Yeah, for your birthday, it's really good. Maple syrup from yesterday. Now it's just uh, starting to drip, starting to get, uh, they call it, they call it sheeting, where it kind of sheets off that.
อือฮึ
That's, that's syrup. Again. Still needs a little more.
เนี่ยนี่เตรียมของมาใส่
Almost getting to be sugar bubbles now.
อื ม
See how it's starting to drip off?
สีข้นขึ้นสั้นๆอันนี้อันอ๋อแต่ถ้าซูมไปไกลมันจะเห็นฟอง ถ้าเริ่มเห็นฟองอากาศแปลว่าใช้ได้นี่มันทำเป็นฟอง
Yeah, almost, almost ready. Here, here's, here's a sugar bubble. Here, right there. The bubble, that, that's a sugar bubble right there.
เย่ อื ม
I'm gonna turn it off. Done.
อืม
Now we're going to package. I'll show you how to do it on the table. Jar.
อือฮึ You do it by when it hot.
Yeah, only not. Yeah, like.
ขออภัยภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆเราคนมันยากแค่ใจไหมอืมถ้าตอนร้อนที่เราเอาอหย่างใส่มันก็มีต้นมงต้นไม้หยังกิ่งมงกิ่งไม้หยังหล่นใส่นะเอากองไว้แค่นั้น แล้วคล่องแคล่วเลย
Okay, there's one.
อืม
Let me do another one. Another more.
You check when it finish.
Nice, nice little cup. And, and the best thing is you can take like uh, just jar from, you know, curry or uh, pickles or, or something, and just
<laughs> Just clean and
and, and just clean it and, and use it.
yeah.
Recycling.
Yes. เอาว่าใส่ขวดจากไอ้พวกแตงกวาดองอิหยังก็ได้ ใส่เสร็จแล้วก็
And glass is the best thing to put it in.
เนี่ยโอเค